วิลล่าถาวรด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์นะครับนี่คือราคาเน็ตๆแล้วนะครับสำหรับแม่เน็ตๆแล้วเหมือนกับผักเลยนะไม่ใช่นะ เงื่อนไขการย้ายทีมของอาเซนซิโอปารีสยินดีรับข้อเสนอ สิบแปด ล้านปอนด์แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับตอนนี้อาเซนซิโอมีความสุขในการทำงานกับอูไนเอเมรี่และที่สำคัญนะครับการทำงานยอดเยี่ยมมากอาเซนซิโอจะมาอยู่กับ แอสตันวิลล่าถาวรด้วยเงื่อนไข สิบแปด ล้านปอนด์รอดูตอนจบนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวใหญ่ในวันนี้อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับผมได้อัปเดตนะครับเรื่องราวของข่าวลิเวอร์พูลไปละ สำหรับเรื่องราวของเวอร์จิลฟันไดนะครับที่ออกมาคุยกันหน้าห้องแต่งตัวที่คุยกับนาเซอร์คาลาฟีแล้วก็หลุยส์แคมโปสครับ ผมอ้างอิงข้อมูลให้ไปละสามฉบับเพราะว่าบอกไปเลยว่าเขาคุยเรื่องของพัฒนาการ